ทุกคนดูปายอย่างน่ารักอ่ะ แล้วน้องดูมุ่งมั่นมาก พี่ปังปอนก็มาให้กำลังใจน้อง ปายน่ารักมาก ปายพูดเก่งมากทุกคน แล้วใดๆบุ๋ม บุ๋มชอบความ number one ของวง Wristband เขาทั้งหัวหน้าและลูกน้อง ตกลงใครคือหัวหน้าทุกคน วงเขาไปเชียร์ไปปายมีป้ายจ้า แต่วงปายไปเชียร์หรือเปล่า อุ๊ย อันนี้ก็ไม่รู้นะ มีป้ายหรือเปล่า อุ๊ย อันนี้ก็ไม่รู้นะ คือเอาใจนิดนึงอะเนาะ วง Wristband อะ เออ ก็เอาใจบัดดี้ หัวหน้าวงนิดนึงอะไรอย่างนี้ ปายน่ารักมาก สวยอะ สวยมากแล้วดูเท่มาก น้องดูเท่มากทุกคน แล้วแบบว่า คือเธอพูดเก่งมาก <laughs> คุณเธอพูดเก่งมากค่ะ แล้วด้อมนุกปายน่ารักมาก มีแบบว่า มีทำอาหารเลี้ยงอะไรเลี้ยงด้วย แล้วเมื่อวันก่อนแม่บีแกโพสต์ว่า เอ่อ ร่วมโดเนทเนาะ ค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย ที่สนามไปแจกให้น้อง คนที่ไปดูอะไรอย่างเงี้ย แม่บอกว่าขาดอีกหกพันนะ ช่วยกันได้ ขาดอีกหกพัน รู้ไหมใครโอน ไปแปะโอดิโอ โอนไปห้าพันทุกคน น่ารักมาก สุดจัดอ่ะ น่ารักจริงๆ
คือวันนี้วันนี้วันนี้เขามีโต๊ะใช่ไหมเขาโต๊ะตั้งโต๊ะแบบไหว้หน้ารถ เราก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราจะ ขอคลิปพระมาเพื่อ ขอคลิปพระมาเพื่อที่จะมาช้อปปี้
สวดใช่ไหม
มาสวดอยู่หน้ารถเราส่งมาแล้วหนึ่งองค์ครับ
ไหน
นี่ไง
พระอะไรอ่ะ
พระขามพระมะขาม
อ๋อมะขาม
พระ
มะขามอ๋อพระ
ฮะ เอาเลย ยังยังไม่ครบครับ เหลือเหลืออีก เหลือพระ เหลือพระน็อต พระน็อตกับพระก๊อฟครับ
ขังแน่งานนี้ขังแน่
ธรรมะคือเพื่อนบอกเราไง เนี่ย เดี๋ยวพาก่อน เคยเป็นไหมเสื้อใส่แล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้
เคยประจำอ่ะ
เออ
เมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ น้องคนขายเสื้อ ไม่ได้ค่ะ โดนตำรวจจับ ห่วงครู
สามพันจ่ายมา
ให้หลุดค่ะที่โดนปรับ
สองพัน ที่เราจ่ายไปเมื่อกี้ เย่เย่
อยากซ้อนเหมือนเขาใช่ไหมล่ะ
แฟชั่นใหม่เพราะว่ามีแต่คนใส่แว่นอก
ใครใส่อ่ะ
พี่ปังกรก็ใส่ ใช่
เราต้องไม่เหมือนใคร
เหมือน เท่ของเขา มันเป็นแว่นกบ ถ้าสมมติพี่ปอนเห็นพี่ปอนก็จะอยากได้ตามเรา
ไม่จริง ไม่ใช่กบเหรอ มันไม่ใช่แมลงวันหัวเขียวเหรอเธอ
กบ มันคือกบ ทุกคนจำไม่ได้หรอกว่ามันเป็นกบ
เราดูภาพเธอทุกวันอ่ะ เธอใส่แว่นนี้ไม่ผ่าน
นี่ไงเขาบอกอยู่เท่มาก เขาไม่ได้โกหกเขาพูดความจริง
จากคลิปเราไม่ได้บอกว่าเธอเท่เลย
ได้ไหม
ใช่เท่เท่
ไม่ผ่าน สวยสวย
สวยสวย
อะไร
สวย
สวยเสื้อนะ
ท้องฟ้า
แต่
หมวกสวย
เออ
เมื่อกี้อ่ะ กินข้าวโป่งทองแดงแล้วใช่ไหมเรายังไม่ได้เข้าพิษ เสียสองพัน เบิ้ลเบิ้ล
ตอนไหน